โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทางไลน์นะครับเหมือนเดิมนะวันนี้ก็ อี พี สอง อี พี สองนะครับอ่ามาก็รับต่อนะอันนี้ผม มาอันนี้ก็เรามารับต่อกันเลยนะครับนี่รอบนี้เก้าทีนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าครับว่า เก้ากล่องเนี่ย จะตึงหรือเปล่านะเพราะว่า ดวงผมเนี่ยก็ ก็ค่อนข้างตึงนะดวงผมช่วงเนี้ยผมไม่ค่อยอยากจะโม้นะ เออถ้าเกิดว่าไอ้เก้ากล่องเนี้ยเป็นรางวัลที่หนึ่งผมถูกหมดเก้าใบเปิดครับไม่ต้องพูดมาก เอาโหลดนะโหลดอย่างนี้รีโหลดของอยู่ เรียบร้อย อือหือจิ้งเหลนเขมร เอามาทำไมว่าจิ้งเหลนเขมร เกลือฮะ โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทางกลุ่มไลน์กันด้วยนะครับอ่าก็ ตอนนี้ครับมีอยู่สิบสองกล่องนะอืมเรา เกมมันคงไม่ทำร้ายกันหรอกเนาะอืมเพราะว่าผมเองเนี่ย ก็เป็นถึงขั้นระดับแอดมินอะไรเงี้ยอืมเกมก็คงไม่ไม่ใจร้ายใจดำกับแอดมินนะเนาะ มาครับสิบสองกล่องหวานเจี๊ยบอาวุธชมพูสามอัน โอ้โหอาวุธชมพูไหมล่ะ <coughs> แม่งบัตรอะไรวะนะ บัตรอาวุธเทพเฮ้ย อ๋อบัตรอาวุธเทพอาวุธสีแดง สรุปเกลือ โอเคครับผมก็สวัสดีพี่ๆกันด้วยนะครับก็สวัสดีทั้งพี่ๆในไลน์กลุ่มแล้วก็ <coughs> ใน Facebook นะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ย ก็ ผมเปิดไปแล้วประมาณยี่สิบกว่ากล่องเนาะรอบแรกสิบสองรอบสอง เก้านะครับ ก็ยี่สิบเอ็ดกล่องแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันอีกนะครับ นี่ <coughs> ผมก็ได้มาอีกเก้านะ ก็ มา ได้มาอีกเก้าก็เป็นสามสิบกล่องนะครับ อ่ามา สามสิบกล่องเนี่ยนะครับ มันก็ควรที่จะให้อาวุธชมพูผมสักสักชิ้นหนึ่งนะอืม <laughs> เออมันก็ควรที่จะให้อาวุธชมพูผมสักชิ้นหนึ่งนะครับ อ่ะมาครับเก้ากล่องเนาะ มา <coughs> มานะครับมานะครับเก้ากล่อง เอาละครับทุกคน ก่อนที่จะไปเปิดกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ก็ ขอให้อาวุธชมพูแตกนะครับเจมส์เปิด อ้าวเฮ้ย มางี้เลยเหรอวะ เฮ้ย เอาดีๆนะ เฮ้ย ของจริงอ่ะ ออฟเพลิงครามนะครับโอเคได้มาแล้วหนึ่งชิ้น มาครับก็เดี๋ยวเรา มาเปิดกล่องที่สองนะครับผม ก็ มากล่องที่สองนะครับ ก็ อาวุธชมพูนะครับ จี เอ็ม เปิดครับ อื้อหือเกลือหมด เอาละครับ จี เอ็ม เริ่มแผงฤทธิ์แล้ว คือปล่อยเลทให้ผมรอบเดียว เอาผมเลยนะครับ <laughs> ปล่อยอาวุธชมพูให้ผมรอบเดียว เอาคืนในทันทีเลยนะครับ อ่า มาครับ ก็ เจ็ดกล่องเนี้ยนะครับ อาวุธชมพูเจ็ดชิ้นนะครับผม นะ จี เอ็ม นะ อาวุธชมพูเจ็ดชิ้นเลยนะ จี เอ็ม ไปครับ โอ้โห แม่งเกลือ หวานเจี๊ยบ มาครับ ต่อ ต่อเลยครับ นะ เดี๋ยวเหลืออีกหกกล่องนะครับ ขอชมพูอีกสักชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับ เนาะ ก็ไม่ขออะไรเยอะนะครับ ขอชมพูอีกสักชิ้นหนึ่งเนาะ นะ จี เอ็ม โอ้โห ยังไม่ใช่นะครับ เฮ้ย ห้ากล่องแล้วทุกคน ห้ากล่องสุดท้ายนะครับ นะ ชมพูอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ ขอเป็นชิ้นที่ได้ใช้หน่อย เนาะ เพราะว่าชิ้นเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ใช้ พูดตรงๆเลยนะครับ มาขอให้ได้ใช้ครับ เปิด โอ้โห กล่อง <coughs> กล่องเกลือ กล่องเกลือครับ <laughs> โอเค กล่องอันนี้สุ่มโปเกมอนระดับมหากาพย์เนาะ โอเค ได้สีครอมกับ กาดอนนะครับ มาครับ ก็สี่กล่องสุดท้ายครับ เอาไว้ชมพูเจม ไปครับ โอ้โห ยังไม่ใช่ว่ะ เจมบอกจะเอาง่ายเกิน นะ เจมบอกง่ายไปเปล่า เอาไว้ชมพูไม่ใช่ของ ไม่ใช่ขนมนะ เปิดมาจะเอาเลยเงี้ย เอาไว้ชมพูไม่ใช่แบบนั้นนะ อืม เจมบอกจะเอาง่ายเกิน นะครับ มาขออีกชิ้นหนึ่งนะครับ เจม เปิดเข้าให้อยู่ยังไม่ใช่วะ มาครับ สองกล่องสุดท้ายนะครับผม อ่ะ จี เอ็ม อย่าหาว่างั้นงี้เลย เอาไว้ชมพูอะ โอ้โห ต้องมาแล้ววะ ชิ้นสุดท้าย โอ้โห บัดซบ ชีวิต <laughs> ก็ สามสิบ กล่องนะ ผมได้อะไรบ้างเนาะ สามสิบ กล่องก็ได้ถุงอันนี้มา ถุงเกลือๆเนาะ เออ แล้วก็ เอ่อ มีกล่องข้าว แล้วก็อันนี้เนาะ แล้วก็ เอ่อ อะไรอีกอะ ก็จะมีส่วนของไอชิ้นส่วน monster ด้วยเนาะ ชิ้นส่วนมอนเนี่ย ผมก็จะได้ชิ้นส่วนไอ จิ้งเหลน จิ้งเหลนเขมรมานะครับ มันอยู่ตรงไหน นี่นี่ จิ้งเหลนเขมรนะครับ ซึ่งผมมีแล้วเนาะ ไอตัวนี้ผมก็ จะไม่เปิดแล้วกันเนาะ เพราะว่ามีแล้วนะครับ อืม แล้วก็มี ได้ของมาเยอะอยู่ครับ เนี่ย ได้ชิป เนี่ย สองอย่างนี้จำเป็นมากๆเลยครับ อืม โอเคครับ โอ้ ใช่ใช่ อ๋อเอาไว้คลิปหน้าดีกว่าเออเอาเอาไว้อัดอัดคลิปหน้าดีกว่า โอเคเอาไว้อัดคลิปหน้าเนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ นะครับผมมาเปิดกล่องชมพูเล่นๆเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันนะครับทุกคน โอโอเค ครับ ก็ <laughs> มาเก้ากล่องนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาตี พี วี พี ด้วยนะแล้วก็สุ่มด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมีแสน หกหมื่นคอยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการเปิดให้ได้
ชิ้นนี้มานะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ ใช้คอยให้หมดเลยนะครับ แต่ แต่ไม่ใช่วันนี้นะครับผม ก็คือวันนี้เนี่ย เราจะมาตี arena กับ ไม่รู้ arena ข้ามเซิร์ฟคนยังไม่เปิดนะ ก็ <coughs> นี่ก็แค่สุ่มเก้ากล่องเนี่ยทุกคน เนาะ เราจะทำการ เปิดกล่องกุชชี่นะครับผม เก้ากล่องเนาะ ก็จากคลิปที่แล้วเนี่ย เปิดไปประมาณสิบ สิบแปดกล่องนะเกลือหมดเลยนะครับ ก็เนี่ยก็มาแก้เคล็ดด้วย แก้เคล็ดไปอีกเก้ากล่องนะเดี๋ยวเรามาแก้เคล็ดกันเถอะ มาครับผมไม่เสียเวลานะผมก่อนจะไปเปิดกันนะผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มาลุยกันเลยครับผมเปิด สวยงามเลยนะผม สุดยอดสุดยอดเปิดครับชมพู มาไหมชมพู ได้ถุงน่อง เปิดเลยครับ นี่มันเลเคซ่าสีดำฟ้า เมื่อได้รับแล้วจะเฟี้ยว ไหนดูดิ เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน ปุ๊บปุ๊บอยู่ไหนเลเคซ่าอยู่ไหน ฉายาไม่มีในนี้เหรอ เดี๋ยวผมมาลอง ลองดูในนี้นะ ได้รับฉายาเลย
ลาบเลือดไปนึ่งหม้อหนึ่ง
ไม่มีเลยนะ
จะได้เดิน
อีเวนต์เหรอ อ๋อนี่ครับโอ้ยอีเวนต์นี่บวกโคตรเยอะ บวกเยอะจัดทุกคนนี่ครับ จะมีค่อนข้างเยอะนะมีราชา ราชาโปเกมอนโบนัส damage สามสิบลด damage สามสิบความเสียหาย พี พี บวกห้าสิบ อุ้ยอันนี้บวก speed เพิ่มขึ้นพันหนึ่งนะผมเพิ่มเสียป้องกันนะ เอาเรื่องว่ะทุกคน ถือว่าตึงถือว่าตึง Equipment ไม่มีนะ ออเทอร์มีแค่นี้ ออเทอร์รู้สึกจะบวกน้อยมากนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจากจากอีเวนต์เนี่ย
เออ
จะบวกเยอะนะครับ
ไปไหนกัน
แล้วก็จะใช้ ใช้เป็นบวก speed นะ
เออ ลาบ
แต่ว่าแค่นี้ไปก่อนนะครับแค่นี้ไปก่อน ครับมา เจ็ดกล่องครับผม ไปครับผม กล่องฉายากับโปรไฟล์ผมไม่รู้จะเอามาทำไมนะเยอะเกินเนี่ยตอนนี้ เนี่ย skin โปเกมอนอีกแล้ว โอ้โห สี่ มีอย่างละสี่ใบแล้วทุกคน ไปครับผม
เร็ว เร็ว
กล่องสุ่ม ได้อันนี้มาก็ดีนะ โอเคครับ
ดันจะดันลวดไม่มีใจนะ
มา อีกสี่กล่องนะครับผมสี่กล่องสุดท้ายเดี๋ยวเราเปิดรวบเลยดีกว่ามั้ง เปิดรวบเลยนะทุกคนไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม มาครับ
เร็ว
อาวุธชมพูเด็ดเด็ดเฟี้ยวๆเปิดครับ เฮ้ยแล้วด้วงแม่งมาตอนนี้
ไปหากัน
พระเจ้า แล้วด้วงมาตอนนี้มาเพื่ออะไรครับ
เร็วเร็ว
ผมหมดไปแสนแปดหมื่นคอย เพื่อตัวมันและมันมาตอนนี้โหโคตรแค้น โอเคไม่เป็นไร
มายายเยอะแยะนะไม่กินกันอ่ะ
คลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า
โอ
หมดกำลังใจการเปิดเลย
้ มา
อ๋อกูว่าไอ้ใครซื้อราคาดูไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยแบงค์นี่หว่าไอ้สัตว์ ซื้อตั้งแต่ยี่แปดสามสามสี่ศูนย์โอ้โห
เออสามสามสามศูนย์น่ะ
เหี้ยเปิดไม้บอกว่าพระเจ้า
เปิดประมาณสิบเจ็ดไม้อ่ะ
โอ้โห
รวมหมดแล้วนะ
สามสี่จุดศูนย์ ศูนย์สี่เหี้ยแม่งปลายไส้สวยชิบหายแล้วโดดขึ้นจัดเลยอ่ะ
ตอนนี้บวกประมาณหมื่นสาม
เอาดี
อิ่มอิ่มอะครับ
อิ่มเลยอ่ะ
เฮีย
เชี่ยของจริง
เติมเกมได้เป็นเติมเกมได้เป็นชาติ
ต่อรถไปไหนไอ้เหี้ย เยอะขนาดนี้ ต้องทำงานไหมหรือว่าเทรดอย่างเดียวเลยรับเทรดอย่างเดียว
เทรดแล้วก็นอนให้เมียเลี้ยง
ฮะ
เออเทรดแล้วก็นอนให้เมียเลี้ยง
เอาดี อืม เป็นตอนนี้นอนอยู่คนเดียวไปไหนหรือนอนอยู่ข้างเมีย
นอนกับเมีย
เออแล้วเป็นยังไงวะไอ้ส่วนป่าไอ้ ป่าปาล์มไง
ปลาไหนวะ
ไอ้ปลาบอกไงอย่างเงี้ย
โอ้ยเฮียน้ำท่วม
อืม เสียหายเลยดิ
มันก็หลุดมั่ง
ของจริงเกิน อันนี้อันนี้ ยังไม่ปิดใช่ปะรอเปิดรันยาวๆไปเลย
ยัง เปิดเรื่อยๆอ่ะ ถือไปเลย ได้จุดสวยแล้ว
อุ้ยสามห้าสามหกพ่อโคตรแม่มึง ชี้อ่ะขึ้นดุชิบหาย สวยแบงค์สวยร้านเทนไปน้องเออ ตื่นเช้ามาไม่ใช่แบบพอร์ตเกลี้ยงไง
เฮ้ย ไม่เกลี้ยงครับ ไม่มีเกลี้ยงครับผม
นี่ โอเคแค่นั้นแหละเดี๋ยวกูนอนได้เฮียพรุ่งนี้ตื่นเช้า
โอเคเพื่อน โอเคเจอกัน
โอเคเพื่อน thank you thank you ครับ
ขึ้นรัวๆครับ ขึ้นรัวๆ